ทุกคนครับ หลายท่านสอบถามมานะครับว่าทำบุญแบบไหนถึงจะเหมาะสมกับราศีของเราที่สุด วันนี้ไพ่รัตนะจะไขข้อสงสัยทุกอย่างให้ท่านนะครับ ตามมาดูกันครับ
สำหรับราศีต่อไปนะครับ ราศีมังกร ไพ่ใบแรกนะครับ ทำความสะอาดหิ้งพระ ใบที่2ให้ข้าวสัมภเวสี ใบที่3ทำบุญโลงศพ โอ้โห โคตรมันครับ ราศีมังกรครับ ราศีมังกรครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คุณจะต้องเปิดประตูมหาสมบัติก่อน เปิดตาเปิดโชคเปิดลาภด้วยการทำความสะอาดหิ้งพระก่อนเลยอันดับแรก คุณทำความสะอาดหิ้งพระก่อนเลยนะครับ เพราะอะไรฮะ บางทีคุณลืมเป็นปีเลยไม่ได้ทำความสะอาดหิ้งพระ หลังจากท่านฟังคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านหาผ้าสะอาดน้ำสะอาดทำความสะอาดหิ้งพระนะครับ เพราะโชคของท่านกำลังจะมาแล้ว แล้วใบที่สองนะครับ คือให้ข้าวสัมภเวสี ท่านเตรียมนะครับ ฟังผมสักนิดนะฮะ ข้าวเปล่า แล้วก็ไข่ต้มสักฟองหนึ่งแก้วน้ำใส่น้ำนะฮะ สักใบหนึ่ง ให้สัมภเวสีกิน แล้วบอกสัมภเวสีว่า ช่วยดูแลบ้านนะ ดึงโชคดึงลาภมาให้หน่อยนะ แล้วเดี๋ยวคอยดูนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวคอยดูนะฮะ พอมันถึงเวลานั้นน่ะสัมภเวสีเขาจะรู้ว่าเฮ้ยบ้านเนี้ย ให้เรากินนี่นะ ฉะนั้นเราจะดึงโชคดึงลาภให้เขาหน่อย นึกออกไหมฮะ ชาวราศีมังกร ให้ทำตามนี้ นะครับ ใบที่3ทำบุญโรงศพ คือราศีมังกรเนี่ยมากับอย่างนี้เลยนะฮะทำบุญโลงศพเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปที่วัดก็ได้ หรือไปที่วัดก็ดี เดี๋ยวนี้ไหมฮะ เวลาเราไถมือถือเราจะเห็นฮะทำบุญบริจาคโลงศพที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย ปกติผมจะชอบทำที่ปอเต็กตึง เพราะผมรู้ว่าที่นั่นนะผมทำแล้วชัดเจน รู้สึกว่าจริงอ่ะ เพราะว่า เราทำบ่อยมากอ่ะ ถ้าเราไม่ทำบุญโลงศพเราก็ทำบุญผ้าห่อศพก็ได้5 บาท 10 บาทครับ คุณผู้ชมครับ 5 บาท 10 บาทก็พอ ไม่ต้องไปทำเยอะ ผมเชื่อนะครับ ชาวราศีมังกรเนี่ยตั้งแต่ใบแรกและทำความสะอาดหิ้งพระ ให้ข้าวสัมภเวสีนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ย ให้ทำบุญโลงศพหรือผ้าห่อศพ ผมเชื่อว่าครับในอีกมิติหนึ่งอ่ะเขาคงอยากจะบอกชาวราศีมังกรเหมือนไพ่รัตนะกำลังจะบอกคุณแล้วว่า ชาวราศีมังกรคุณมูแบบนี้นะ คุณทำแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะสมหวังอย่างแน่นอน บอกเลยนะครับยินดีล่วงหน้าเลยนะครับชาวราศีมังกรครับ สำหรับราศีต่อไป ราศีกุมไพ่ใบแรกที่จับได้ เติมน้ำมันตะเกียง ใบที่2บิดามารดา ใบที่3ให้อาหารสัตว์ ครับสำหรับชาวราศีกุมทุกท่านนะครับไพ่ใบแรกที่จับได้ก็คือ เติมน้ำมันตะเกียง ชาวราศีกุมนะครับถึงเวลาแล้วนะครับที่ทุกท่านจะต้องไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อที่ให้ชีวิตของท่านนะครับ มีความโชติช่วงชัชวาล แล้วก็มีความรักความเมตตากับ คู่ของเราหรือญาติพี่น้องของเราบางทีครับการห่างเหินกันไม่ได้เจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งญาติพี่น้องทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ถึงเวลาแล้วครับที่เราเติมน้ำมันตะเกียงแล้วพี่น้องเราก็จะได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาคุยกันมีความสุขเหมือนเดิม แล้วอานิสงส์จากการเติมน้ำมันตะเกียงนะครับคุณผู้ชมก็ยังส่งเสริม ให้ความรักของเราเนี่ย ราบรื่น นะครับแล้วก็เป็นความรักที่ดีนะครับ ต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นความดีให้กันเนี่ยแหละครับคืออานิสงส์ของน้ำมันตะเกียง ชาวราศีกุมนะครับใบที่2คือบิดามารดา ถ้าบิดามารดานะครับ ท่านใดยังมีชีวิตอยู่การพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวนะครับคุณผู้ชมครับพาไปทานข้าวพาไปวัดพาไปทำบุญนะครับก็จะเป็นการเสริมดวงของชาวราศีกุม หรือถ้าบิดามารดาของท่านใดนะครับหรือปู่ย่าตายายได้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ ก็แนะนำว่าให้ทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้ท่านสักครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วน ใบที่3นะครับให้อาหารสัตว์หรือให้อาหารปลานะครับคุณผู้ชมตรงนี้สำคัญเลยนะครับเป็นกิมมิคที่สำคัญเลยการให้อาหารปลานะครับคุณผู้ชมจะมีทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับชาวราศีกุมนะครับท่านสังเกตไหมครับว่าเวลาเราให้อาหารปลาเนี่ย นะฮะมันจะมีกระป๋องใช่ไหมครับมันจะมีกระป๋องแล้วก็จะมี ขนมปังอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่ท่านจะเทลงไปให้ปลานะครับให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานสักนิดหนึ่ง ข้าพเจ้า ขอให้อาหารปลาในครั้งนี้ เป็นการให้อาหารปลาช่วยเหลือบริวารของพระแม่คงคาขอให้บุญกุศลนี้ ส่งเสริมให้ข้าพเจ้าค้าขายร่ำรวยดุจดังปลาที่มาลุมกินอาหาร ให้ขอแบบนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วลองดูครับธุรกิจของท่านนะครับค้าขายการค้าการขายของท่านก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน เนี่ยแหละครับคือความพิเศษของไพ่รัตนะ ไพ่รัตนะจะบอกว่าราศีของเราเนี่ยจะทำบุญแบบไหนดีแล้วจะทำบุญอะไรที่ส่งผล ขอให้โชคดีนะครับ ราศีกุม ราศีต่อไปครับ ราศีมีน ไพ่ใบแรกครับที่จับได้ครับ อุปกรณ์ทำความสะอาดครับ ใบที่2ครับ บิดามารดาครับ ใบที่3ให้อาหารปลาครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับชาวราศีมีนนะครับไพ่ใบแรกคืออุปกรณ์ทำความสะอาดผมแนะนำนะครับไม่ต้องเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดก็ได้แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดก็ได้ ถ้าไม่เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดอย่างเช่นไม้กงไม้กวาดก็เป็น น้ำยาซักผ้าหรือว่าผงซักฟอกอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าสบู่นะครับแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดเนี่ยผมแนะนำเลยก็พวกไม้กงไม้กวาดนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับ จะส่งเสริม ดวงชะตานะครับของชาวราศีมีนเนี่ยทำให้ สิ่งใดนะครับที่อยู่ในใจนะครับที่รู้สึกว่า มันคับข้องหรือว่าหม่นหมองจิตใจนะครับการทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำความสะอาดเนี่ยก็ช่วยให้จิตใจของเราเนี่ยหรือว่าเคราะห์กรรมต่างๆเนี่ยถูกปัดถูกกวาดออกไปจากชีวิตของเราเลยนะครับส่วนไพ่ใบที่2นะครับชาวราศีมีนครับบิดามารดาความหมายก็คือว่า ท่าน พาคุณพ่อคุณแม่เข้าวัดบ้างนะครับหรือพาไปทานอาหารทำหน้าที่ลูกกตัญญูก็จะส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะครับหรือ คุณพ่อคุณแม่ใครตอนนี้ไม่อยู่แล้วก็ทำบุญนะครับและทำอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ท่านบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของใบที่3นะครับสำคัญเลยนะครับใบนี้จะส่งเสริมเกี่ยวกับดวงการงานคือให้อาหารสัตว์หรือให้อาหารปลา นะครับมันจะมีทริคอยู่นิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีมีนก่อนที่ท่านจะให้อาหารปลาเนี่ยให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานก่อน ที่เราจะเทอาหารปลาลงไปนะครับหรือว่าอาหารหมาอาหารแมวที่อยู่ที่วัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการเสริมดวงเราให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้ครับ ข้าพเจ้าขอบูชาองค์พระแม่คงคาวันนี้ข้าพเจ้ามาเลี้ยงบริวารของท่าน ขอให้กิจการการค้าของข้าพเจ้าให้คนมาลุมซื้อให้คนมาลุมเอาเงินมาให้ข้าพเจ้าเหมือนกับปลาที่มากินอาหารนี้ เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมครับ ราศีมีนดวงชะตาของท่านนะครับก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนเป็นเคล็ดลับง่ายๆของชาวราศีมีน ไพ่รัตนะได้บอกความลับแล้วว่าทำบุญแบบไหนทำบุญอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ แต่อย่าลืมนะครับไม่ต้องไปทำบุญเยอะนะครับแต่ขอให้ทำด้วยใจบริสุทธิ์ ทำแค่บาท2บาทก็ได้อย่างบางทีเราจะซื้อไม้กวาดหรือซื้อแปรงขัดอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็จะส่งเสริมทำให้ ดวงดาวดวงชะตาของท่านเนี่ยใสสะอาดแล้วก็สุขสว่าง พ้นอุปสรรคขัดเกลาสิ่งที่ไม่ดีออกไปทั้งหมด เนี่ยแหละครับ คือความหมายของไพ่รัตนะ ยินดีด้วยนะครับชาวราศีมีนให้ทำ3อย่างนี้นะครับรับรองได้ว่าชีวิตของท่านปังแน่นอนครับ